วัสดีค่ะ
ค่ะ
ก็กลับมาพบกับพวกเรากันอีกแล้วนะคะ พี่นุ่นค่ะ
รูปค่ะ
คลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ เราอยู่ในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยค่ะน้องๆวันนี้นะคะเราก็อยู่ใน
ใช่
map โรงเรียนมัธยม Academy นะคะน้องๆ
ก็คือกลับมาเล่นอีกแล้วคือติดใจหนักมาก ก็คือกลับมาเล่น
ไม่ได้เล่นนานแล้วนะคะ
เออใช่อยากมาเล่นมากเคยทุกคนทุกคนอยากมาเล่นอ่ะเออตอนเนี้ย ก็คือตอนนี้โอ้ก็ยังแต่งตัวไม่เสร็จแล้วที่คือแต่งแล้ว คือจะแต่งเร็วถึงไหนโอ โอเค ตอนนี้อุ้มหาทรงใส่ไม่ได้เลยอะ
แบบนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ
เพื่อน
แล้วก็เข้าไปโรงเรียนกันเลย
โอ้รอน้องด้วยจ้ะ พรุ่งนี้เสร็จเร็วมากคือน้องไม่ทันอะ โอเคตอนนี้พี่สาวตัวเองอยู่ไหนอะคะ
น้องอุ้มอยู่ไหนคะไม่เห็นเหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องไปหาผู้นี้ก่อนนะผู้นี้อยู่ไหนเอ่ยยกมือยกมือถ้าเกิดเจอหนูอะ
<laughs> คนนี้เขา อันนี้แต่งตัวเหมือนพี่เลย
คนไหนวะผู้นี้อยู่ห้องไหนอะ ห้องเรียนเหรอ อยู่ไหนอยู่หน้าห้องเรียนเนี่ย
อยู่หน้าบ้านอะ
อุ้ยเซ็งเป็ดเลย มาที่โรงเรียนหนูนี้เลย
มาแล
รอ้
ว
เข้ามาในห้องเรียนอะคาเดมี่
ห้องเรียนที่หนึ่งเหรอ
อืม ฝั่งขวา รู้ปะเนี่ยขวาร้ายซ้ายดีเนี่ยรู้เนี่ย
หนูนั่นแหละรู้หรือเปล่า ทางซ้ายไม่ใช่เหรอ
ทางนี้ นี่อยู่ไหนเนี่ยหาวันนี้ไม่เจอเนี่ยหรอ อยู่นี่ไหนยกมือดิกระโดดกระโดด ขวานี่แหละวะนี่ เนี่ย เชิญมารอแล้วเนี่ย อุ้ยนั่งดีๆนั่งนิ่งๆ กลมกลืน
ไหน
แต่น้องอุ้มก็จะยังไม่เห็นพี่นี่ของเขาขนาดอุ้มขนาดนี้แล้วนะ
หน้าโรงเรียน
อืมกลับมาหน้าโรงเรียนเลย
พี่ก็อยู่ข้างหน้าแล้วนะอุ้ม
ไหนวะทำไมไม่เห็นเลย
กำลังจะเดินหาอุ้มนี่ไง
อ๋อตอนที่พี่นี่อยู่หน้าเราพี่อยู่หน้าเราหนูกลับมาแล้ว <laughs> เอานี่เปลี่ยนหน้าตา
เห็นน้องอุ้มแล้ว
ไม่เปลี่ยนหน้าตาหรอจ๊ะคนสวยคนดีคนเดิม
เห็นน้องอุ้มแล้วค่ะ
ดีใจมาก <laughs> เกือบพัดลงกัน <laughs>
พัดภาคจากกันมานาน
อะไรวะ
พัดภาคจากกันมาห้าร้อยปี
โอ้เกิน โอ้
ยัง พี่ว่า เขาจะไปไหน
ก็คิดไม่ออกเหมือนกันเนี่ย
คิดไม่ออกแล้วชวนพี่เล่นแบบนี้เนี่ยนะ
เราก็จะมาจัดการคนหรือเราจะมาฆ่าคนกันค่ะทุกคนวันนี้ ก็คือเราจะลากเขานะคะแล้วก็ไปทิ้ง ทีละคนโดยที่เขาไม่รู้ว่าที่นั่นคือที่ไหนนะคะก็จะทิ้งเขาไปมั่วๆเลยนะคะแล้วทีเขาก็จะหาทางออกไม่ได้แล้วก็จะออกแมปแล้วเข้า ใหม่กันนั่นเองค่ะทุกคน เขาก็จะไม่รู้แล้วนะทุกคน แต่พรุ่งนี้ไปหาคนกันไปหาคนให้เราไปจัดการนั่นแหละเออ ตอนนี้ต้องไปหยิบมีดก่อน โอเคได้มีดแล้วหยิบเลยหมดนู่นนู่นนี่นู่นแล้วจากนั้นนะคะเราก็จะไปทำการเจอคนแล้วเจอคนแล้ว หมอผีอยู่ไหนวะ ทางนู้นทางนู้นพวกนี้ทางนู้นหมอผี หมอผีอยู่ไหนวะ อ่ะอยู่นี่นี่เอง นู่นมานี่เอาบูชายันนะ ผมจะวางมันไว้นะ ขอความช่วยวันนี้หนูโดนจับตัวมาช่วยหนูหน่อย นี่ไง
ข้าคือแม่มดแห่งที่นี่ พวกเจ้าจะต้อง เชื่อฟังคำสั่งข้าแล้วก็ไปหาคนมา
โอ้กว่าจะเชื่อฟังมาช่วยนอนไหมเนี่ยพวกเดียวเธอโดนจับไปแล้วเนี่ยว้าย มาช่วยฉันหน่อย เอาสองคนสามคนก็ได้มาช่วยฉันที โดนลากไปฆ่าแล้วเนี่ย ไม่ดูผู้นี้ดูมันดูมันมันจะพาหนูไปตกตาย คาย
อุ้มอยู่ฝั่งไหนอ่ะ
ตอนนี้หนูอยู่บนหลังคาแล้วหนูโดนจับตัวมาแล้วเนี่ยจะมันจะผลักหนูตกลงไปตายแล้วเนี่ยมานี่เนี่ย มันร้ายมันใจร้ายมันจะผลักหนูตกตาย
อะไรวะ เล่นอยู่ดีๆกลายเป็นผู้ประสบภัยเฉยเลย
เอาไม่ผลักกูออกละอีนี่ เอือ
ข้างบนเหรอ
หนูลงมาข้างล่างแล้วหนูตายคาที่แล้วพวกนี้ดูหนู หนูโดนโคนฆ่าแล้ว อยู่หน้าโรงเรียน
เดี๋ยวพี่จะเข้าห้องน้ำ
วันนี้หนูโดนแทงตรงเนี้ยตรงเนี้ยพวกนี้ตรงนี้ตรงนี้มาช่วยหนูทีหน่อยตอนนี้หนูหนูหนูไม่เหลือชีวิตแล้ว
เข้า
ยกไปนี่ด้วย ยกไปหนักพวกนี้
มาแล้ว
นี่มีคนจะฆ่าหนูคนนี้เขาจะฆ่าหนูช่วยหน่อย หนูเป็นถึงสภานักเรียนทำไมโดนทำร้ายอย่างนี้วะ
ใครเป็นสภานักเรียน
ก็หนูนี่แหละใส่ตู้สวยขนาดนี้คิดว่าจะสภานักเรียนอีกเดี๋ยวฟาดเลย ที่หนึ่งเป็นที่ลับในโลกนี้ไม่มีใครสามารถเห็นที่นี่ไม่มีใครเห็นเลยนะว่าที่ลับที่นี่อยู่ไหน ผู้นี่กดไปตรงอันนี้
กดไปตรงไหน
ตรงตรง ขอดูก่อนนะตกไปตรงไหนหนูขอดู
มาแล้ว
ตัววีโอเคพี่นี่ใช่ไหมนะพี่นี่อยู่ตรงนี้ใช่ไหม คนนี้ใช่ไหมหัวสีเหลืองๆไปไป ร้านเนี้ยลุงเขาจะขายของเพียบ
อืม
ขายของขายของมาซื้อสิ ร้านนี้ป้าเขาใจดีฝุดๆไปเลยนะ
จริงเหรอเขาขายอะไร
เขาขายพวกอันนี้แหละพวกนี้ก็กดดู อันนี้ก็เหมือนกันขายอาวุธจัดการคน ช่วยได้เยอะเลย
อ้าว วาร์ป
พวกนี้ไปอยู่ไหนแล้วอ่ะ
อยู่ร้านอาหาร
อืมก็ดีแล้วแหละมั้ง นี่หนูตามไปอยู่ไหนวะอ๋อร้านอาหารหนูกลับไปละ ไม่มาแล้วร้านอาหารเหรอ ซื้อกาแฟดิพวกนี้ ร้านนี้เขาขายกาแฟด้วย ไม่ซื้อชาเขียวดีร้านนี้อร่อยนะชาเขียวอ่ะ ร้านนี้อร่อย ชาเขียวชาเขียว ชาเขียวร้านนี้อร่อยอร่อยพี่กินเลย
อยู่ไหน
ไปดูสิชาเขียวไงก็กดกดกดแล้วก็ซื้ออาหารอ่านภาษาอังกฤษออกก็ซื้ออ่านภาษาอังกฤษไม่ออกก็ซื้อมั่วๆอะไรอ่ะ
นี่พี่กินอันนี้ ทาโกยากิหรือเปล่าเนี่ย
อาโกยากิกิกิเออทารุกิถูกแล้ว วันนี้ไม่ไม่เปลี่ยนหน้าตาหนู
อืมอร่อย
อืมอร่อยที่วันนี้ว่าจริงด้วย ไป go come on boy เอาหนูไปไม่ได้ต้องปล่อยพวกนี้ก่อน ไป right go อืมปล่อยฮะ พวกนี้มาเร็วๆ เออมานะตามหนูมานะพวกนี้ตามหนูมา
อืม
จะพาไปที่ที่หนึ่งที่มันสวยมาก
ที่ไหน
ที่นี่ไง ที่นี่มีคนเพียบเลยดูสิ ไปเพื่อนเยอะแน่ๆเลยดูสิ อยากได้คนไหนเป็นเพื่อนคือทักคนนั้นไปเลย
เอ้า
อะไร อะไรพี่นี่
อยู่ดีๆก็ตกลงมา ค้างเลย ดูพี่ก่อน
ช่วยให้ทีนี้ หายฟื้นไหมอะลุกขึ้นได้ยังอ่ะคือขึ้นได้แล้ว ถ้าเกิดวันนี้ถ้าเกิดหนูไม่ช่วยไว้เนี่ยวันนี้ไม่รอดแล้ว โคตรเท่ <laughs> ที่นี่สวยไหมคุณเนี่ย เราคุยกับเพื่อนๆดีกว่า เออวันนี้หนูก็สไลด์เหมือนกันค้างเลย ไปคุยกับเพื่อนๆกันไป เอาเพื่อนคนไหนดีเป็นคนสวยๆทั้งนั้นเลย โอ้ยคนนี้ก็หล่อนะแต่ว่าไม่เอาอ่ะ <laughs> หล่อทุกคนแต่ก็ไม่อยากได้อ่ะไอ้นี่หล่อทุกคนเลย โอ้คนนี้คือโคตรหล่อ หล่อแม่งทุกคนเลยหล่อไม่หล่อไม่หล่อหล่อ นี่อืม ก็หล่อมั้ง หล่อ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 เออหล่อ นี่เธอเรียกไปโรงเรียนได้แล้วเดี๋ยวครูก็ด่าหรอกเราโดดเรียนกันมาห้าชั่วโมงแล้วนะ รีบไปเร็วๆเลยเธอ ไปที่โรงเรียนเข้าห้องเรียน อดตายแล้ว ทำไมเข้าห้องเรียนเข้าห้องเรียนไม่ทันไม่ทันไม่ทันแน่ๆเลยครูตีตายแน่ เธอนั่งอยู่ไหนฉันไม่เห็นเธอเลยอ่ะ แล้วโดดเรียนกันดีไหมอ่ะไงอาจารย์ก็ไม่เห็นอยู่แล้วว่าเราโดดเรียนอ่ะ ฉันคิดว่าเราโดดเรียนกันเถอะ
อือฮะ
ไปไปไป น่าสนใจ น่าสนใจเนาะการโดดเรียนครั้งเนี้ย น่าสนใจไหม น่าสนใจเนาะการโดดเรียนครั้งเนี้ยแต่ว่าเธออยู่ไหนฉันไม่เห็นเธอเลยอะ เราจะไปเราจะไปอยู่ไหนดีอะถ้าเกิดโดดเรียนอย่างนี้เชื่อด่าตายแน่
เอ้าหาหาไม่เจอแล้วอะไหนอะ
ฉันฉันอยู่ตรงน้ำพุอะที่มีคนนอนสลบตายอยู่เนี่ย อืม
โอ้ยง่วงนอนจัง
อืม เธอง่วงนอน เดี๋ยวฉันอยากนอนมากกว่าเธออีก โอ้ ก็อยากเป็นน่ารักด้วยจ้าคนเก่ง <laughs> อีอ้วนกินอะไรไม่รู้ ไปไปไปเธอไปไปทางนู้นทางนู้นทางนู้น เฮ้ยเธอมีคนฆ่ากันด้วยอะ ทำไงดีอะเธอ
ใคร
ดูเขาสิเขาฆ่าผู้หญิงคนนี้ ทีนี้เขาก็จะบ้วยเราว่าเราเป็นคนฆ่าอีกทำไงดีอะเธอ ตอนนี้ต้องรีบเพ่นก่อนนะไม่งั้นเขาจะบ้วยเราว่าเราเป็นคนฆ่าหนีแล้วทุกคน เฮ้ยพวกมันไล่ตามเราด้วยว้ามันจะฆ่าฉันช่วยฉันด้วย เธอช่วยเราหน่อยมันจะฆ่าฉันว้า
เราก็มีมีดอยู่นี่
เรามีมีดแต่มันมีมีดอาคมไง เอ้ยเธอดูสิดูเรามันทำเราสิ ฉันบอกแล้วเธอสู้ฉันไม่ได้หรอก นี่
เอาเขาเอาเขาไปเก็บเถอะ
เอาเขาไปไว้ไหนดีเธอ เอาเขาไปทิ้งที่ขยะที่นั่นนะจำได้ไหมที่เธอเคยไปทิ้งเราอะตอนนั้นน่ะเธอจำได้ไหม
อืม ไว้ที่ไหนอะ
จำเรามาเดี๋ยวเธอก็จะเจอเอง อืมอีกเช้ามานะอีมา
ข้างบนเหรอ
ข้างบนสุดๆเลยเลยตามฉันมาอย่างเดียวนะเธอไม่ต้องไปตามไหนปุ๊บปะปุ๊บปะ เธอตามฉันมา แถวหลังๆสุดๆนั่นแหละเธอกระโดดตามฉันมาเลย แล้วเข้าไปในห้องสวนนั้นซะ
อืมทำไมวันนี้ใบไม้เป็นสีนี้วะ
เออวันนี้ใบไม้มันเป็นธีมใบไม้ห้าเหรียญ เธอหยิบมีดเลย
หยิบแล้ว
ฉันจะหยิบอันนี้เป็นอาวุธประจำตัวฉันเพราะว่าไม่งั้นมันจะมีคนหาเรื่องฉัน เธอทิ้งมันไปไหนดีอะ ต้องรีบทิ้งไม่งั้นคนมาเห็นน่ะเราซวยแน่ๆเลยนะเธอ เอามันทิ้งไว้ไหนดีเอาไว้นี่เนาะ
อืม
เสียงดอกไม้เอ้า ฉันวางมันไม่ได้มันไม่ยอมลงเนี่ย เธอทุบใบไม้เลยตอนนี้มันอยู่ในใบไม้ทุบมันเลย เฮ้ย จัดการมันซะ เธอถือมีดไปไล่มันเลยเดี๋ยวฉันตามไปหลัง คนละคนกันอย่ะ มันอยู่นู่น
<laughs> ดูดู สับมีดใส่กันผู้ว่าอ้ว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 
เอาเอาสรุปเราใส่ใครหรือวะ
ใส่ตัวเอง
วันนี้มันทำร้ายหนูเออ ช่วยล้างแค้นแทนฉันด้วย นั่นจะหมาน้อยนี่มึงออกมาได้แล้วล่ะเนี่ยเหี้ยอีกที่ไหน วันนี้ล้างแค้นแทนหนูทีนะหนูสมอเล่ไปแล้ว ความแค้นมากความแค้นมาก แต่ว่า
อ้าวเขาตุยแล้วอะ
ฉันจะเทมันได้หรอเทนี่แหละ เฮ้ยพวกนี้รีบเก็บมีดแล้วอีนี่อ่ะมันจะไปกระจายข่าวว่าเราเป็นคนฆ่านะทีนี้อ่ะวุ่นเลย เฮ้ยมันไปเอาอุปกรณ์ จัดการมันไป เดี๋ยวก็จับเตะช่วยอะไรฉันไม่ได้หรอก
ดูเขามาลุมพี่นะเนี่ย
ไม่มีใครมา
สองคนเลย
ไม่มีใครมาลุมหนูเลยดูดิหนูถือมีดนะเนี่ยเอ้า
เขาเอาเขาเอาพี่ไปแล้ว
เอ้าเขาไม่ตามหนูเขาไม่มีใครฆ่าหนูเลย
อื้อ
หนูบอกบางวะ เอาพี่กูคืนมา
เขาพาพี่ไปแล้วลูก
เอาพี่กูคืนมาเดี๋ยวนี้นะไม่งั้นกูฆ่าพวกมึงแน่พี่กูคืนมา
ตามตามพี่มา warp warp มาเลย
พี่กูอีก
กดกดตรงรูปพี่แล้วก็ warp มาเลย
เอาหนูให้มันนี่ไปไกลๆ
หนูอยู่นิ่งพี่จะกดรูปหนู
ไม่ได้ หนูหาผู้ดีแล้วเนี่ย มันกดรูปหนูไม่ได้ อ้าว นี่ไหนวะ เธอเห็นพี่ฉันไหมน่ะ เธอพี่ฉันไว้ไหน เอาพี่ก็ขึ้นมานี่นะ เอาพี่ฉันคืนมา
หนูมาอุ้มพี่สิ อ้าว
อ่ากดอุ้มตรงไหนวะ กดตรงนี้ใช่ปะ เร็วๆจะได้อุ้มเนี่ย กดแล้วมันเร็ว
ไม่เห็น
ๆนั่นกดใหม่กดอยู่นิ่งๆสิ ตบเลย อยู่หาดทราย ดอกบัวบานใหญ่
ไป
ตัวนี้
ไปเลย
ไม่มีมันมีท่าอันนี้ด้วยไงพี่นี่ มา Put your hands up วันนี้ไปไหนดี อยากไปไหนบอกหนูหนูพาไป
อือฮึ
ซิงมาที่นี่ซิง เนี่ยช่างแม่งไปที่อื่น
นี่ไหนที่เรายังไม่เคยไปอีกไหม
น่าจะมีหลายที่เลยอ่ะ
อันนี้หน้าโรงเรียนเหรอ
ใช่ใช่หนูเคยมาอยู่แล้วหนูไม่เป็นไรเลย แค่มันจะหลง
บ้านอันนี้อะนะ
อันไม่ใช่บ้านของเราหรอกนะอันเนี้ย
เราน่าจะไปจับตัวเขามานะ
ไม่บอกนะเดี๋ยวพาไปจับตัวเขา ไปไปจับตัวเขามา
ไป
จับตัวเขา
เอาคนละคนนะ แล้วก็มาเจอกันที่นี่
โอเคพวกนี้วิ่งกดวิ่งอ่ะมันจะมีท่าวิ่งสองท่าอยู่ไอ้อุ้นมันกินไปเฉียกแถว
อ้าว
ฉันอุ้มเธอได้ไหมอะค่ะอุ้มเธอได้ไหม อุ้มได้ไหม อืมอุ้มได้ไหมอ่ะ สองคนนี้ก็ได้อ่ะคนนี้น่ารักดี เออใช่ฉันอุ้มได้ไหมอ่ะ
กดอุ้มมันไหนอันที่หนึ่งที่สอง
อันอันเนี้ยค่ะ กดเร็ว
อันที่สองเหรอ
ขออุ้มเธอได้ไหมอ่ะ ขออุ้มคนนี้ก็ได้ อุ้มเธอได้ไหมอ่ะ วันนี้วันนี้วันนี้หนูได้คนแล้วหนูได้คนแล้ว วันนี้ได้คนยัง
กดอุ้มมันไหนนะ
ฮะ กดโอ๊ย เหี้ย กดกดไปที่คนก่อนเอาเอาคนไหนก็ได้มากด
อันที่หนึ่งหรืออันที่สอง
อันที่หนึ่ง เอาคนเอาคนหายอีกเหี้ยออกแล้ว มันหนีหนูอีเนี่ยมันร้าย
ไป
ไป เธอว่าสมากู โซโนว่าฉันกัน หนูไปก่อนวันนี้เดี๋ยวซิงมากเอาอีนี่หนีหนู วันนี้ช่วยหน่อยอีนี่มันหนีหนู
เดี๋ยวพี่ไปรอ พี่ได้มันหนึ่ง
มี work เลยอ่ะ ไม่มีใครให้หนูอุ้มเลยอ่ะ เขากลัวหนูกันหมดเลยอ่ะ
เขากลัวหนูก็ดีแล้ว
ก็มันลุกออกเองได้แหมบัก มันหูไหมบักหู มันหู
ตัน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  แล้วเขาออกยังไงทีเนี้ย
ไม่รู้เขาก็กดออกเอง หนูหนูจะ warp แบบนี้เลยนะ
อืม
เอ้ากด warp ไม่ได้ต้องเดินไปเอาถ้าเกิดมีคนถ้าเกิดเราอุ้มใครมันต้องเดินไปเอาเนี่ย
เดินไปไหน
อยู่นั่นแหละ
มายัง
เออเดี๋ยวไปอยู่นั่นรอก่อน
มาเร็วมาเร็ว
สุสุวัน หนูมาตรงหน้าบ้านเราเนี่ยหมายพูดนี่ไปไว้มันไหนอะ
มาแล้วเนี่ย
อยู่ไหนอะ
อยู่นี่ไง
โอเค จะวางไว้ไหนดี
อืม
เอาไว้ไม่หลังเอาไว้เอาไว้แบบอื่นดีไหม เฮ้ยตรงนี้สวยมากพวกนี้มาดูดิ เฮ้ยตรงนี้สวยมาก เฮ้ย
เฮ้ยสวยมากเลยไม่เคยมาเลยเนี่ย
เอามันไปทิ้งแถวนี้กันไปไปไป เอามันทิ้งไว้ไหนดีเอาห้องน้ำเอาห้องน้ำเอาไว้ทิ้งไว้ห้องน้ำ เอาดีวะ มีสองห้องประตูเนี่ย ไม่ได้
บนหลังคา
เออปีนบนหลังคาได้ไงอะ
สุดแค่นี้เหรอ
ก็วางไว้บนหลังคาเลย ไปหาที่ปีนแล้วก็โดดใส่หลังคาเลยพวกนี้
ขึ้นไปบนนี้ได้นะ
เออพวกนี้พวกนี้อันนี้ก่อนพวกนี้อันนี้ก่อนแป๊บนึง ไม่พวกนี้เราเอามันไว้หลังคาบนหลังคาบนเนี้ยพวกนี้วางมันไว้นี่
มาไหน
เอาไว้บนหลังคาตรงเนี้ยเอามันมานี่ เฮ้ยคุณนี่เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่วาง
อืม
เปลี่ยนที่วาง หนูกลัวมันจะหนีอะดิอีเนี่ย
ปล่อยเขาสิ
หนูจะพาเขาไปเดินเล่น ก่อนที่เขาจะเสียชีวิต เพราะหนูจะพาเขาไปตายเองก็คือออกนอกแมปพาเขาออกนอกแมป เฮ้ยตรงนี้ถนนสวยมากตามหนูมาปะนี่
กำลังไป
กดพี่ลูกศรหนูอะ
มันกดไม่ได้ต้องเดินไปเอง
อ่าไปไหนนู่นน่ะ มากลับมาเอาพวกนี้ไปเล่นกันตามพวกหนูไปเดี๋ยวจะไปเล่นสนามเด็กเล่น ไปอะ yes you
ก็รู้ว่า nice to meet you
ก็คือฉันรักคุณเหรอ มั้งมังกี้ อันนี้ออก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 
เอ้า
อะไรพวกนี้
เป็นแบบนี้อีกแล้ว
พวกนี้พวกนี้ไปกดท่าสรุปวะหนูช่วยพวกนี้เองนะแบบนึงรออยู่นี่ก่อน หนูช่วยแต่พวกนี้ต้องยอมให้หนูทำให้นะ มาเร็วๆมาไม่ยอมให้หนูอุ้มไหมจ๊ะ
อ่าอุ้ม
ไม่เห็นพวกนี้จะอุ้มเลยเนี่ย
อ่าพี่อุ้ม หนูอุ้มพี่อุ้มหนู
หนูอุ้มพวกนี้แล้วเนี่ยวันนี้ไม่วันนี้ไม่ตกลง
มันไม่เห็นน่ะ ไม่เห็นขีดอะไรเลย
งั้นพี่ลองอันนี้สิ ลองกดอันนี้สิมันจะกดอะไร พี่ลองอุ้มหนูสิพี่ลองกดไปที่ตัวหนูแล้วกดไปที่อันแรก มันชี
อืม พี่กดอุ้มเขาแล้วเนี่ย
ไม่ไม่ไม่อุ้มหนูอ่ะ
ไม่รู้อุ้มหนูไม่ได้แต่อุ้มแต่อุ้มเขาได้
ไม่รัก ไม่รักแล้วงอนไม่ต้องคุยกับหนู
หนูหนูไปอุ้มผู้หญิงผมสีชมพูดิ
ได้ อีผู้หญิงไหนอะ อีหัวชมพูเหรอ
เออ
เวเวส
ไป โอเคค่ะน้องๆสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะพี่นุ่นกับน้องอุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
มาไปก่อนนะคะ
ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะคะ
ไลค์กดแชร์กด subscribe ใจให้ เราต่อไปด้วยนะคะ
ดูสิน่ารักมากๆเลยสามารถมาเล่นกับเพื่อนแบบนี้สนุกสนุกได้เลยนะคะ
หนีไปแล้วจับตัวไปแล้ว
จะพาจะพาเพื่อนไปไหนอ่ะ
จะเอาไปฆ่าทิ้ง
บ้าเหรอ
ใช่